สวัสดีครับ ผมนายจำเนินเชียงจอหอผู้ใหญ่บ้านละหันค่ายหมู่ที่ 7 ตำบลโนนแดง อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา ขอสรุปผลการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระพันปีหลวงบ้านละหันค่ายหมู่ที่ 7 ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงในปีพ.ศ. 2560 ในหมู่บ้านของกระผมได้ดำเนินการตามกระบวนการ 10 ขั้นตอน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านละหันค่ายมีการทอดผ้าป่าสร้างทุนศรัทธาทุนปัญญานำเงินมาช่วยเหลือกิจกรรม ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ส่งเสริมให้เยาวชนเล่นกีฬาจัดตั้งด่าน เวรยามคัดกรองกลุ่มเสี่ยงอย่างสันติวิธี โดยใช้งบประมาณจากการตั้งต้นแห่งความดีงาม ทุนศรัทธาทุนปัญญาหยิบยื่นโอกาสให้ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดส่งเสริมสนับสนุนให้มีอาชีพ โดยการมอบเครื่องมือในการทำเฟอร์นิเจอร์ เช่น ปั๊มลม ปืนยิง ปืนกาว ใบเจียน็อตสกรูสว่าน เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด จากทุนตั้งต้นแห่งความดีงามกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านละหันค่าย ทำให้เป็นหมู่บ้านสีขาวปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณครับ